พวกเราแสวงหาสรณะกันนะ แสวงหาสรณะกันมาเนิ่นนาน เอาผี เอาดวงวิญญาณมาเป็นสรณะบ้าง เอาดิน เอาฟ้า เอาลม เอาไฟมาเป็นสรณะบ้าง เพราะความที่จิตดวงนี้ได้อาศัยอาการปรุงแต่ง เพื่อเรียนรู้ อาศัยอาการปรุงแต่ง เพื่อจะได้ปกป้องความเป็นตัวตน อาศัยรูป อาศัยวัตถุธาตุ เพื่อถือครองและปกป้องว่าเป็นเราว่าเป็นของของเรา พระพุทธเจ้าจึงมาชี้ให้พวกเราได้มีสรณะที่บริบูรณ์ไพบูลย์ขึ้น พระองค์ชี้ให้พวกเราอย่ามีรูปนามเหล่านั้นเป็นสรณะเลย อย่ามีไฟ อย่ามีดิน อย่ามีต้นไม้เป็นสรณะเลย จงมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเถิด เนี่ยหมายความว่าพระองค์ต้องการให้พวกเราได้ออกมาจากการหลงวัตถุธาตุเหล่านั้น นั่นไม่ใช่สรณะยั่งยืน ท่านชี้ให้พวกเราทั้งหลายผู้แสวงหาสรณะอันเป็นเบื้องต้นนั้น ได้หันมามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเถิด นั่นหมายความว่าจงมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเถิด จงมีพระธรรม อันเป็นธรรมธาตุอันเป็นธรรมชาติ ที่จริงอยู่ตลอดเป็นสรณะเถิด จงมีสงฆ์ผู้รู้แจ้งในความจริงแห่งธรรมธาตุเป็นสรณะเถิด ไตรสรณะนี้ไตรแปลว่าสามสรณะ ก็คือที่ระลึก จงระลึกถึงไตรสรณะนี้ จงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ที่ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเอง เป็นผู้ที่รู้แจ้งโลก รู้แจ้งรูปนามว่าเป็นอนัตตาเถิด ด้วยตัวของพระองค์เอง จงมีพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ชี้ถึงหลักอนัตตาธรรมนี้เป็นสรณะเถิด จงมีผู้ที่รู้แจ้งในธรรมข้อนี้ เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะเถิด เป็นที่ระลึกเถิด